รถแต่งคุณภาพเฮียเนี๊ยะจัดให้อีกแล้วครับท่าน วันนี้เป็นรุ่น 4 ประตู Highlander เกรด Z เกียร์ออโต้ 2.2 Max Force 8 สปีด เร็วขึ้นแรงขึ้นประหยัดขึ้น 10%เคสนี้ลูกค้าเป็นชาวต่างชาตินะครับ เป็นครูสอนภาษา เฮียเนี๊ยะจัดให้ครับทำสัญญาไฟแนนซ์เพียง 2 วันก็ผ่านแล้วนะครับ คันนี้ลูกค้า request มาอยากแต่งแบบออฟโรดนะครับ สไตล์มาเฟีย super black โหดโหดดุดุหล่อเท่ดูมีระดับนะครับ ขอมาเฮียเนี๊ยะก็จัดให้สำหรับชุดนี้เป็นชุดแต่งสีดำ super black เลยนะ มาพร้อมคิ้วล้อสไตล์ออฟโรดสีดำด้าน ชุดเสริมกระจังหน้าสีดำเงา กันชนหน้าสีดำตัดสีเทา เพิ่มความโดดเด่น ครอบชายบันไดสีดำด้าน รับกับคิ้วล้อสีดำด้าน พร้อมสปอยเลอร์ขนาดใหญ่สีดำเงา เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ แต่งแล้วคันนี้ดูดุดูโหดเลยครับ รถแต่งทุกคันเฮียเนี๊ยะควบคุมการดูแลด้วยตัวเองเลยนะครับ รับประกันได้ว่ารถที่ออกมาทุกคัน สวยงามดุดันและเรียบร้อยแน่นอนครับ คันนี้ยังมีเปลี่ยนล้อแม็กด้วยนะครับ ขอบ 20 นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ